Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่าง เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านไบรตันแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ย ก็เป็นทางด้านไบรตันครับเอาชนะไปได้สองครับเสมอสามไม่แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้เลยครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านไบรตันครับเสมอกับเลสเตอร์ไว้สุดมันครับสองประตูต่อสองก็มาดูกันว่าบอลนัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Shape
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
shape on it. We often see that four one four one shape team, and
ครับ
that has an
ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ
managerial selection
เลสเตอร์ซิตี้ชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับ บอลอยู่ที่จัสตินครับตรงนี้มีแมคคาที่วิ่งมาแล้วแมคคาที่ยกเข้าในให้เจมี่วาร์ดี้โฉบตรงนี้ โอกาสทักทายครับของเจมี่วาร์ดี้ครับ เกือบไปเหมือนกัน
that he wanted it more than anyone else, but maybe
นี่ครับบอลบุกทางด้านริมเส้นครับแมคคาที่ยกป่าให้ตรงนี้แม่นด้วยครับให้ เจมี่วาร์ดี้ครับโฉบมาหม่งคนเดียวแต่บอลมันไม่ตรงกรอบเลยครับ เวอร์บุเคน ให้มา ทางด้านกับขวาครับ อายาริ อายาริ ไหลออกซ้ายมา
Estupiñán.
เอสโตบินาน เอสโตบินาน ฝากเข้าในมาครับเจ้าเปโดตรงนี้โดนตัดได้แล้วเจมี่วาร์ดี้มาคนเดียววาร์ดี้จะไปเองตรงนี้ยังได้อยู่ครับฝากมาบูดาโนเต้ไม่ถึงนะครับเป็นไบรตันตัดบอลได้ มิโตมะ มิโตมะแล้วกลับซ้ายมีเติมแล้วครับ อายาริ อายาริฝาก เวลเบกไหมไม่ให้ครับแหวกเองตรงนี้ย้อนคืนกลับมาเอสโตบินาน เชื่อมมามิโตมะไหลคืนมาครับ บาเรบ้าบาเลบ้าจะหนีเอ็นดีดีตรงนี้ <laughs> โดนทำฟาวล์ครับเป็นลูกฟรีคิกไร้อันตรายของไบรตันเลยครับ
Resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
เจ้าเปโลครับอยู่ที่ลูกตั้งเตะตรงนี้แล้วยกมาให้แดนิเอลเวลเบกพักแล้ววนกลับมาบอลบาเลบ้ายกให้เวลเบกได้ง้างเข้ามาซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหจังหวะเข้าทำของ ไบรตันครับสวยจริงๆครับจังหวะนี้ขึ้นนำเลสเตอร์ไปแล้วครับในนาทีที่สิบเอ็ดเท่านั้นครับ โอ้ยเจ้าเปโลครับ
Like that. Absolutely brilliant.
ขึ้นนำไวมากครับ
I wasn't expecting that.
นี่ครับลูกสูตรครับเจ้าเปโดฝากมาเวลเบก ครับแล้วยกมาข้างใน
I really can't say enough as to how good the final ball was.
ตรงนี้แดเนียลเวลเบกหลุดมา แล้วป้ายให้มาตรง กลางโอ้โห
It took the defence out of the equation and that split moment,
สวยจริงๆครับลูกนี้ครับไม่ยิงเองครับ
the damage was all done.
นี่ครับเวลเบก ตวัดต่อมาให้เพื่อนตรงกลางแล้วเจ้าเปโรครับง้างเท้ายิงคนเดียวแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ นับหนึ่งแล้วครับ
Brighton an early lead. Good start.
บอลฟาดออกซ้ายมาเวเตอร์การ์ด เวเตอร์การ์ด ฝากมาตรงกลางครับสกิป
Skip.
ไหลมาแมคคาที่แล้ว เติมแล้วครับจัส
Chasing the game.
ติน
Not time to go.
จัสตินพา
The only consolation at this stage is that they've got a lot of time on their side.
เลี้ยงจี้ มีแมคคาที่วิ่งประคองไม่ ให้แล้วยกมาตรงนี้เลยเกินไปเวลแมนตัดได้
Actuality, and well, an early concession is unwarranted.
เป็นบอลสวนของไบรตันครับออกขวามาแรม ตี้
They can recover this.
แรมตี้ให้มาเวลแมน ยังไม่ไปเร็วนะครับ ยกมาข้างหน้าจะให้เวลเบกตรงนี้มงชงย้อนคืนมายังได้อยู่ครับบาริบ้าบาริบ้าไปติดกันเองวนคืนกลับมาเวลแมน ฝากกับทางด้านแรมตี้ครับวนคืนกลับมา แล้วเล่นชิงกันสวยครับแรมตี้หลุดมานะครับทางด้านกาบขวาตวัดเข้าในตรงนี้ไม่ถึงครับวอลฟาสเคลียร์ได้เอาแล้วยังได้อยู่ครับแรมตี้แล้วยกมาอีกทีหนึ่ง <laughs> เป็นได้แค่ลูกตั้งเตะครับของเลสเตอร์ซิตี้
Now that was a slick move, and there were several options in the box to, uh, to pick out.
Hoists it forward.
คาวดี้ครับไหลออกซ้ายมา
Cody.
บอลมาตั้งกันใหม่ครับคาวดี้เล่นกับทางด้านเอ็นดีดี
It's on a charge.
แล้วยกเข้าในมาตรงนี้ไม่ถึงวาดี้แลมตี้ตัดได้วนคืนกันมาเวลแมน เวลแมนฝากมาตรงกลางแล้ว จูเรโดให้มาอายาริ
It's a busy front line, uh, lots of movement.
จอเบโล วนคืนกันมาตั้งกันใหม่ที่อา ยาริ
Is that working for you? Well,
แล้วเป็น ทีมเยือนครับได้บุกกดใส่ต่อเนื่อง
not really. To be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from
เลยครับ เอตูปินาน ฝากมาที่มิ ตุมะ
empty box.
แดนนี่เวเบก เอสโตปินาน
Now it's João Pedro.
เจ้าเปโด เจ้าเปโดจะ แหวกตรงนี้โดนสะกิดจากด้านหลังแล้ว
Looking to get within range.
ได้ลูกฟรีคิก
He has been fouled there.
ระยะอันตรายเลยครับ
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
โอกาสขึ้นนำห่าง ของ ไบรตัน ครับมีลุ้นจากลูกฟรีคิกแหละครับ
Well, you might think he got off lightly.
ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ก็เสีย
It is just a verbal warning.
ประตูจากลูกฟรีคิกแหละครับมาดูว่า จะโดนลูกที่สองไหมครับ <laughs> นี่ครับจะพยายามแหวกครับเจ้าเปโด เจ้าเปโรครับ ยิงตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านกำแพง จัสตินมง
Last-ditch defending, what can they do?
เคลียร์ออกข้างไปก่อนเป็นบอลทุ่มต่อของไบรตันครับ เอสโตปินานให้มาจอเปโด บาเรบา บาเลบา ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับวิลแมนไหลออกขวามาเล่นกันทางด้านแรมตี้ แรมตี้ หมวนหนีมาตรงนี้คาวดี้ยังประคองอยู่ ฝากประตูกลางอายาริ สกีปตรงนี้ไล่กดดันแล้วครับแล้วไหลมา <laughs> ไม่ผ่าน แล้ วจะเป็นบอลส่วนของเลสเตอร์สกิป
Well to step in there, that was more than necessary.
สกิปย้อนคืนกลับมาจัสตินเปลี่ยนแกนออกซ้ายมาครับเล่นกันทางด้านคาวดี้
Cody.
ไปเร็วไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านเลสเตอร์ครับ บูดานนเต้ครับ ไหลออกซ้ายมาโอ้โหแล้วฝากมา เอ็น ดี ดี สวยนะครับ เอ็น ดี ดี ตรงนี้มีพื้นที่มีเวลา
Terrific skill.
ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้พาตัดเข้าในตรงนี้ <laughs> เวลแมนทำได้ดีครับ โอ้โห วิ่งมาเบียดแย่งบอลไปกับเท้าเฉยเลยครับ
Astute piece of defending.
บาริบ้าออกขวามา
Crowd appreciates good football all round there.
แรมตี้ แรมตี้วนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เวล แมน
Joel Veltman.
แล้วยกขึ้นหน้ามาตรงนี้เวเตอร์การ์ดออกซ้ายมา
Vestergaard.
เวเตอร์การ์ดครับฝากมาตรงกลางคาว ดี้
Leicester are trailing here with the first half almost done.
เอ็นดีดีวนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเวเตอร์การ์ด เอ็นดีดี
Ndidi, out to the left it goes.
ไหลออกซ้ายมาเชื่อมกับทางด้านคาวดี้ครับ
Now to Ndidi.
บอลอยู่ที่ เอ็น ดี ดี ตรงนี้จะแหวกไม่ได้นะครับแรมตี้ตัดได้
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
แรมตี้วนคืนกันมา เวลแมนฝากมาที่บาเรบ้าครับเล่นมาตรงกลางอายาริ อายา ริยกมาเวลฟาสมงเคลียร์แล้วตรงนี้จัสตินยังได้อยู่ครับมงชงกลับมา
Forward it goes. No, that is pretty much the end of that.
คาวดี้ ออกขวามาครับบอลอยู่ที่จัสติน
And it's played forward. It's all a little short of
แม็กคาที่
forward momentum, lacking thrust.
ครับ เชื่อมกับทางด้านจัสตินอีกครั้ง บูนาโนนเต้ไหลออกขวามาเลยครับแมคคาที่แมคคาที่ยกมาวาดี้ได้ชม <laughs> แวบุกเคนรับสบาย โอกาสตีเสมอของเลสเตอร์ยังไม่มาครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านไบรตันครับบุกมานำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Convincing the displays, they could certainly do much better than this. They want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
ครับ
And we're off again.
ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่น ครึ่งหลังครับ
Leicester don't
จะเป็นทางด้าน
just yet. They may have to tweak their, their setup first.
ไบรตันครับ ทีมเยือนชุดสีเหลืองจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Can't hold back though.
เวลแมน ฝากมาตรงกลางครับเอโตปินาน
Estupiñán.
เอโตปินานตรงนี้จะแหวกแม็กคาที่ยังตัดได้บอลอยู่ที่
Very well defended.
เอ็น ดี ดี ครับแล้ววาร์ดี้วิ่งทำทางไปแล้วยังไม่ให้ครับ เอ็น ดี ดี สายมีครับฝากมาแล้วของมาสวยแล้วตรงนี้ฝากเข้าในมา เอ็น ดี ดี ยัดมาเจมี่วาร์ดี้พลิกพลิกหาเหลี่ยมอยู่ตรงนี้จูริโดยังประคองแม็ก ขาที่ตรงนี้วนคืนกลับมาบูนาโดนเต้แล้วซัดไกลไม่ผ่านโอ้โหไปติดกันเอง โอ้โหบอล เริ่มครึ่งหลังมาเป็นเจ้าบ้านครับบุกใส่เอาแล้วเคลียร์ตรงนี้ไม่ดีจอเวโดวนคืนกลับมาเอสโตปินาน
Estupiñán.
เอสโตปินานพามาเองครับ
Scored already in the game.
เจ้าเปโด ออกซ้ายมาเลยมิโตมะ บอลอยู่ที่เจ้าเปโดอีกครั้งครับ โอ้โหแล้วมิโตมะจะพาแหวกตรงนี้จัสตินยังขวางได้แล้วเป็น
Has gone out.
ลูกทุ่มของทางด้านไบรตันนะครับ มิโตมะวนคืนกันมาเจ้าเปโด
João Pedro
เอโตปินาน ฝากมาตรงกลางครับอายาริ แล้วจะซัดไกลก็ยังบล็อกได้ดีนะครับทางด้านผู้เล่นเลสเตอร์
gets it back.
ก็ต้องเน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่
Didi.
แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
Veltman
แฟนๆ ของทั้งสอง
to get it forward quickly.
ทีมก็สามารถเข้าไปรับชมและก็เชียร์กันได้นะครับผม ในส่วนของสถิติการเจอกันนะครับ
Hoists it forward.
ห้านัดหลังสุดเนี่ยไบรตันครับไม่เคยแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้เลยครับโดยแบ่งเป็น ชนะสองเสมอสามนะครับ
Impression so far, Jim? Well, the time has arrived to start taking risks.
มาดูกันต่อใน เกมครับบูนาโดนเต้ออกซ้ายมา
They may well be happy just to level.
บอลทางด้านกาบซ้ายจะปั่นเข้าในเวลแมน ก็
Leicester are definitely going about this the right way.
บล็อก เอาไว้ได้สวยแหละครับ
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Spot on, Peter.
บาเรบ้าวนคืนกลับมา
And it's played forward. Joel Veltman.
เวลแมน ฝากมาที่แรมตี้ครับแล้วจ่ายเร็วทันทีบาเรบ้าเปลี่ยนแกนไปเลยครับโอ้โหแล้วสวยด้วยครับเอสโซบินาน
Estupiñán.
เอสโซบินานฝากมาเล่นกับทางด้านมิโตมะ อายาริฝากมาเอสโตบินาน
Estupiñán.
แล้วจะไปเองตรงนี้ยังถึงครับมิโตมะวิ่งทำทางไปแล้วครับมิโตมะมิโตมะดวลกับทางด้านจัสติ นตรงนี้จะแหวกไม่ผ่านจัสตินแล้วหัวตูมเดียวขึ้นมาเลยครับเป่าอยู่ที่เจมี่วาร์ดี้บอลมันหลุดออกยังไม่หลุดครับ
Nice touch.
ยังได้สวนต่อครับของมิโตมะ ไหลมาเอสโตปินานโอ้โหแล้ววางแบบนี้ยกเข้าในเวลเบกได้โฉบตรงนี้โอ้โหสองประตูต่อศูนย์เลยครับหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์จากแดนนี่เวลเบกครับ โอ้โหมงลูกนี้ดีจริงๆครับแดนนี่เวลเบกครับ
That is a fine goal, really efficiently done.
นี่ครับไหลให้
His contact goal
ทางด้านมิโตมะฝากต่อมาเอโตปินานครับแล้ว
was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted it to that net.
เปิดทันทีครับแม่นมากครับ เดลเวลเบ
When it comes to the aerial problem, this fella is
กครับ โอ้โฉบมามงที่เสาแรกครับ ต้องชมคนเปิดด้วยครับเปิดมาแม่นจริงๆครับเข้ามาศีรษะของเดนนี่เวลเบกครับโฉบมามงตรงนี้โอ้โหผู้รักษาประตูก็ควักออกมาไม่ทันเลยครับ ร้อนแรงต่อเนื่องครับเดนนี่เวลเบกครับ
Brighton take a two-goal lead.
แล้วเลสเตอร์ครับงานเข้าแล้วครับโดนหนีหายเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
Looking at a very different
โอ้โหต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับเพื่อหนีโซนตกชั้นครับ เอ็นดีดี ยกมาตรงนี้สวยครับทางด้านกับซ้ายเวลแมนยังมงเคลียร์ทิ้งออกไปได้ แล้วถอดทางด้านเจมี่วาร์ดี้ครับออกมาพักเลยครับส่งทางด้านดาก้าลงมาเล่นบ้างครับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ คาวดี้ ฝากมา วนคืนกันมาครับคาวดี้ข้างในขอแล้วครับโอ้โหแล้ว
In the middle.
ไบรตันครับแพ็กเกมแน่นเลยครับ แล้วมาตรงนี้จะยิงไม่ผ่านบล็อก แล้ว เคลียร์ออกมายังไม่ไปไหนครับเอ็นดีดี ฝากมาบูดานอนเต้ บูดานอนเต้ซัดไกลตรงนี้โอ้โหเอาละครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โหยิงสวยจริงๆครับบูดานอนเต้ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับลูกซัดไกลตรงนี้ครับ นี่ครับบอลเคลียร์มาที่กลางสนามครับแล้ว เอ็น ดี ดี ฝากมาบูนานอนเต้ครับเห็นช่องนี้ซัดไกลเลยโอ้โห คมกริบนะครับลูกนี้ได้ลุ้นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์เลยครับนี่ครับ เอ็น ดี ดี ฝากมาแล้วเห็นช่องครับแล้วซัดไกลโอ้โหบอลถากเสาเข้าไปเลยครับ เอาละครับยังมีความหวังนะครับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ ตามมาแค่ประตูเดียวครับยังเหลือเวลาให้
Whole complexion of this.
ลุ้นอีก
They have the momentum now.
เกือบเกือบสิบห้านาทีครับ โจเบโด ฝากมาตรงกลาง บาเรบ้าเอ็นดีดีตัดแล้วตรงนี้ย้อนคืนกลับมา ข่าวดี
Brighton are clearly looking to kill
ข่าวดี ไหลมา ตรงกลางครับเล่นกันทางด้านวอลฟาส
away from the other end too.
วนคืนกลับมาครับโอ้โหเวเตอร์การ์ดยังแก้ได้
Forward it goes.
ข่าวดีออกซ้ายมา โอ้แล้วข่าวดีเติมสูงแล้วโอ้โหเซนเตอร์แบ็กครับขึ้นมาสูงแล้วครับ เอ็นดีดี เอ็นดีดีแล้วช่องนี้มีครับยกออกทางด้านซ้ายมาสวยแล้วข้างในมีอยู่หนึ่งคนครับยังไม่เปิดตรงนี้วนวนแล้วให้มาจะให้ดาก้าตรงนี้ยังมงเคลียร์ได้แลมตี้ทันไหม <laughs> แต่ยังทันอยู่ครับแลมตี้แลมตี้ทำได้ดีกว่าฝากมาจอเบโดวนคืนกลับมา ผู้เล่นแนวรับครับฝากมาตรงกลางอายาริ แล้วไหลมาช่องนี้เวลเบกเวลเบกของหนี <laughs> วอลฟาร์ดยังอ่านได้
Brighton are looking
แล้ววอลฟาร์ด ดันตัวเองขึ้นมาสูงแล้วครับ จัสติน จัสติน ไหลออกขวามาครับบูนาดอนเต้ บูนาดอนเต้มองข้างในยังไม่เปิดแล้วครับตรงนี้ฝากเข้าในมาเอาแล้วตรงนี้โอกาสทองหาเหลี่ยมแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านบล็อกแล้วเคลียร์เคลียร์ไม่ดีไหมตรงนี้ยังได้อยู่เจ้าเปโด ย้อนคืนกลับมาเลยครับบาเดบ้า ปั่นป่วนเหมือนกันครับไบรตัน แล้วเลสเตอร์ต้องรีบไล่เอาบอลกลับมาครองเลยครับเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ ยกมาตรงนี้เอาแล้วครับตัดบอลได้ จัสติน ทดเวลาสองนาทีครับดูว่าจะทำอะไรได้ไหมครับเลสเตอร์ จัสตินพามาเองฝากมาบูนาโนเต้ไหลมาตรงกลางครับเล่นกันทางด้านคาวดี้ต้องเร่งแล้วครับคาวดี้พาดันขึ้นมาเองตรงนี้ออกซ้ายมา มาทางด้านกาบซ้ายตรงนี้จะลุ้นเปิดไหมยังไม่เปิดครับคาวดี้คาวดี้ให้มาทางด้านกาบซ้ายตรงนี้แล้วเพื่อนขออยู่แล้วจะพลิกโอ้โหเสียเลยครับตรงนี้ โอ้พลาดแล้วครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับเป็นทางด้านไบรตันครับบุกมาเอาชนะไปได้สุดมันเลยครับสองประตูต่อหนึ่งถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Leicester lost their way after falling behind early. Their concentration was weakened and their character, and that's cause for address.
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.